สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ กล้อง Action Camera นะครับ เป็นยี่ห้อ EKEN H9R ครับ ผมเพิ่งได้มาวันนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคุณสมบัติของกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง 4K นะครับ Action Camera สามารถต่อ WiFi กับมือถือเพื่อส่งรูปเข้ามือถือได้นะครับ ก็จะเป็น 4K Ultra HD ครับ ความละเอียดของภาพที่ถ่ายได้นะครับ 20 เมกะพิกเซล ก็ตัวนี้จะกันน้ำได้ประมาณ 30 เมตรนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง แกะกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าภายในกล่องจะมีอุปกรณ์ภายในอะไร แถมมาบ้างนะครับ เราแกะกล่องออกมาละ ตัวนี้จะเป็น ตัวกล้องนะครับ ที่อยู่ในเคสกันน้ำมา อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ดูรีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้จะเป็นรีโมทกันน้ำด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลหรือเอาไว้ดำน้ำก็สามารถเอากล้องรุ่นนี้ไปใช้ถ่าย ใต้น้ำดูปะการังได้นะครับ เดี๋ยวเราดู อุปกรณ์ตัวอื่นต่อนะครับ ตัวนี้จะมีคู่มือให้ด้วยนะครับเนี่ย คู่มือ ก็จะมีอุปกรณ์ขายึดกล้อง อันนี้จะเป็น cable tie ครับ นี่ก็อุปกรณ์ยึด กล้องครับหลายชิ้นเลยครับ ตัวนี้เอาไปยึดในรถยนต์ก็ได้นะครับ ตรงแกน กระจกมองหลังนะครับ หรือว่าจะเป็นแฮนด์รถจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ จะเป็นเข็มขัดนะครับ เอาไว้ใส่รีโมทที่ข้อมือนะครับ เวลาจะไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็กันรีโมทหายได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นยึดนะครับ เอาไว้แปะที่หมวกกันน็อก หรือว่าเพื่อนๆจะไปถ่ายแบบ ติดหมวกกันน็อกขับรถ ถ่ายได้นะครับ ตัวนี้ให้มา2ตัวเลยครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ยึดกับพวกไม้เซลฟี่นะครับ อ๋อ ตัวนี้จะเป็น สายชาร์จนะครับ ชาร์จตัวเจ้าตัวกล้องเนี่ยครับ กับที่ชาร์จมือถือได้เลยครับ มีตัวนี้ให้ด้วยนะครับก็จะเอาสายชาร์จเจ้าตัวนี้ เสียบกับตัวนี้หรือว่าจะใช้เสียบกับที่ชาร์จมือถือก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ยึดกับกล้องนะครับแบบในกรณีที่เราไม่ได้ดำน้ำนะครับก็ใช้ขาตัวนี้ยึดกับกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝากล้องกันน้ำตัวเคสกันน้ำนะครับสำรองเอาไว้เผื่อเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงขายึดต่างๆนะครับก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากเราทำการดูอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวกล้องกันบ้างนะครับ อันนี้กล้องจะอยู่ในเคสกันน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับ ก็ที่ตัวกล้องนะครับก็จะสกรีนว่า 4K Ultra HD นะครับจะมีปุ่มโหมดฟังก์ชันต่างๆนะครับ นี่เลนหน้ากล้องนะครับ นี่ก็จะมีปุ่มขึ้นลงนะครับ ก็ ด้านข้างก็จะมีที่ใส่ micro SD card นะครับแล้วก็ ที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ที่เสียบ กับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มกดถ่ายนะครับตัวกล้องก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูแบตที่อยู่ภายในนะครับแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่แถมมาให้1ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ 3.7 โวลต์ 1,050 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อนครับ ก็ ตัวกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ผมได้สั่งแท่นชาร์จ เพิ่มมาด้วยนะครับเป็นตัวเสริมครับ ก็หน้าตา แท่นชาร์จก็จะประมาณนี้ครับชาร์จได้พร้อมกัน2ก้อน ก็จะมีสาย แล้วก็เสียบที่เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบกับที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือก็ได้นะครับ ก็จะมีสั่ง แบตมา2ก้อนด้วยนะครับสั่งมาเสริม เพื่อที่เวลาเราถ่ายนานๆเราจะได้มีแบตเอาไว้เปลี่ยนนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ผมสั่งมาก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเอาอุปกรณ์พวกนี้ไป ลองถ่ายใต้น้ำดูนะครับก็ลองไปดูได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ